สุมนะสามเณรอิทธิฤทธิ์ สมัยพุทธกาล มีสามเณรที่สร้างประวัติการ บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยวัยเพียงเจ็ดขวบไม่กี่องค์ ซึ่งในจำนวนอันน้อยนิดนั้น มีสุมนะสามเณรรวมอยู่ด้วย ทั้งนี้เพราะ สมัยอดีตชาติยาวไกล ย้อนไปถึงพุทธสมัยของพระสิกขีสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สุมนะสามเณร เคยเกิดเป็นพุทธบริษัท ได้ทำการถวายบูชาพระพุทธองค์ด้วยดอกมะลิ เมื่อสิ้นอายุไขจากชาตินั้น ท่านได้เสวยสมบัติทั้งบนเทวโลกและมนุษย์โลกนับภพชาติไม่ถ้วน เนื่องจากได้บูชาผู้ที่ควรบูชา ครั้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร มีอยู่ชาติหนึ่ง สุมนะสามเณร ได้มาเกิดเป็น สุมนะเศรษฐี ผู้มั่งคั่งแห่งนครพาราณสี ครั้งนั้นท่านมี อันนภารบุรุษ ทำหน้าที่เป็นคนหาบหญ้าให้ท่าน และอันว่าบุรุษหาบหญ้าผู้นี้ ในสมัยพุทธกาลของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ท่านได้อุบัติเกิดเป็นเจ้าชายอนุรุทธะ พระประยุรญาติของเจ้าชายสิทธัตถะ หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะสำเร็จสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ได้ออกบวชในสำนักของพระพุทธเจ้า และบรรลุธรรมวิเศษเป็นอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระศาสนา พระอรหันต์ผู้เลิศในฝ่ายมีทิพย์จักษุ คือมีตาทิพย์ยอดเยี่ยมกว่าสงสาวกทุกรูป แต่ในชาติที่เกิดเป็นคนหาบหญ้านั้น พระอนุรุทธะมีชาติตระกูลเป็นคนเข็นใจ ได้อาศัยใบบุญของสุมนะเศรษฐี รับจ้างหาบหญ้าไปให้วัวควายของเศรษฐีกิน พอมีทรัพย์เลี้ยงชีวิตไปได้ในแต่ละวัน มีอยู่คราวหนึ่ง บุรุษหาบหญ้ามีโอกาสอันดี ได้ถวายภัตตาหารแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าอุปริฏฐะ ถวายแล้วอธิษฐานว่า ชาติหน้าฉันใดขออย่าได้เกิดมาเป็นคนยากจนอีกเลย ขออย่าได้ยินคำว่าไม่มีอีกเลย คราวนั้น สุมนะเศรษฐีอยู่ใกล้กันพลอยได้ยินคำอธิษฐานนั้น ก็บังเกิดความเลื่อมใส เอ่ยปากขอส่วนแบ่งบุญจากบุรุษหาบหญ้า เมื่อบุรุษหาบหญ้าแบ่งให้ด้วยความยินดีแล้ว นับแต่นั้นเป็นต้นมาสุมนะเศรษฐีก็ยกย่องให้บุรุษหาบหญ้าเป็นสหายคู่ใจ ไม่ต้องเป็นผู้รับใช้ไปจนตลอดชีวิต ครั้นสิ้นอายุไขในชาตินั้น สองสหายเวียนตายเวียนเกิดอีกหลายชาติ กระทั่งถึงสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเสด็จประกาศพระศาสนาแล้ว สุมนะเศรษฐีได้มาเกิดเป็นจุลสุมนะ บุตรชายของมหามุนทะอุบาสกในเมืองมุนทะนิคม โดยมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งชื่อมหาสุมนะ แต่บุรุษหาบหญ้าได้มาเกิดก่อน และสำเร็จธรรมวิเศษเป็นพระอนุรุทธะมหาเถระ คราวหนึ่งพระอนุรุทธะตรวจด้วยญาณทัศนะ ทราบว่าสหายเก่าคือ สุมนะเศรษฐีได้ตามท่านมาเกิดแล้ว เมื่อใช้ตาทิพย์สอดส่องดูก็รู้ว่า อยู่แห่งหนตำบลใดจึงเดินทางไปโปรด ทั้งๆที่จุลสุมนกุมารยังเยาว์วัยอายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้นเอง เมื่อไปถึงเรือนของจุลสุมนะ อุบาสกผู้เป็นบิดาก็ออกมาต้อนรับ และถวายปัจจัยเครื่องทานต่างๆแก่ท่าน แต่พระเถระปฏิเสธไม่รับไว้ โดยกล่าวว่า ท่านยังขาดเพียง สามเณรที่ติดตามรับใช้ อุบาสกผู้เป็นบิดาก็ออกปากยกลูกชายคนโตให้บรรพชาเป็นสามเณร แต่พระเถระก็ยังปฏิเสธอีก อุบาสกผู้เป็นบิดา จึงยอมมอบลูกชายคนเล็กคือจุลสุมนะกุมารให้เข้ารับการบรรพชา คราวนี้พระเถระรับไว้ด้วยความยินดี ทำพิธีบรรพชาให้กุมารน้อยในเดี๋ยวนั้น ก่อนจะหลดปลายมีดเพื่อปลงผม ท่านได้ให้กรรมฐานห้าคือผมขนเล็บฟันหนังแก่กุมารน้อยก่อน ปรากฏว่า เมื่อพระอนุรุทธะมหาเถระเจ้า จรดปลายมีดโกนเพื่อปลงผม จุลสุมนกุมารก็บรรลุธรรมวิเศษเป็นพระอรหันต์ แล้วไม่นาน ก็มีฤทธิ์อภิญญาเป็นมหัศจรรย์ หลังจากนั้นท่านได้พาไปอบรมสอนสั่งในทางธรรมอีกสิบห้าวัน ก่อนจะพาไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาณมหาวิหารเชตวัน ท่านพาสามเณรเหาะไปทางอากาศ เข้าพักที่กุฏิในป่าหิมวันก่อน ระหว่างนั้นพระเถระเกิดอาพาธโดยมีอาการเสียดท้อง จะหายได้ก็ต่อเมื่อฉันเนยใสกับน้ำ ในสระอโนดาต พญานาคผู้มีหน้าที่เฝ้าสระก็รู้จักกับท่านดี ถ้าใช้สามเณรเหาะไปเอาน้ำในสระอโนดาตมาคงไม่มีปัญหาอะไร ฝ่ายสามเณรอรหันต์รับบัญชาแล้ว ก็ใช้กำลังฤทธิ์เหาะไปถึงสระอโนดาตในพริบตาเดียว แต่พญานาคผู้ดูแลสระขัดเคืองที่สามเณรเหาะข้ามศีรษะตน เป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าของสถานที่ จึงแสดงฤทธิ์เป็นพญานาคเจ็ดเศียรขนาดมหึมา แผ่พังพานที่เศียรทั้งเจ็ดปิดบังสระอโนดาตไว้มิดชิด พังพานที่แผ่กว้างใหญ่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโยชน์ สามเณรอรหันต์เห็นอย่างนั้นก็รู้ทันทีว่า พญานาคโกรธที่ท่านเหาะข้ามหัว จึงกล่าวกับพญานาคด้วยดีว่า พระเถระที่สนิทกับท่านอาพาธ ต้องการน้ำในสระผสมกับเนยใสเป็นโอสถระงับอาการอาพาธ จงเปิดทางให้อาตมาตักน้ำไปถวายพระเถระด้วยเถิด พญานาคยังไม่หายขัดเคืองจึงท้าทายว่า หากมีปัญญาก็จงลงมาตักน้ำไปเองเถิด สามเณรอรหันต์ยังมีความสนุกตามวัยเด็ก จึงแสดงปาฏิหาริย์แยกร่าง ไปพบท้าวมหาพรหมทั้งสิบหกชั้น เชิญพรหมทั้งหลายให้มาเป็นสักขีพยานการประลองฝีมือกับพญานาค เมื่อท้าวมหาพรหมมาประชุมพร้อมกัน ที่ริมสระอโนดาตแล้ว สามเณรอรหันต์ถามพญานาคถึงสามครั้งว่า ท่านจะให้น้ำในสระแก่อาตมาได้หรือไม่ ฝ่ายพญานาคก็ยืนยันตามเดิมว่า มีปัญญาก็มาเอาไปเถิด สามเณรอรหันต์จึงแสดงอภิธิหารเป็นมหัศจรรย์ โดยเนรมิตร่างให้ใหญ่กว่าท้าวมหาพรหมทั้งหมด ที่มาเป็นสักขีพยานการประลองฤทธิ์ แล้วใช้เท้าที่ใหญ่มหึมาสุดเปรียบปาน เหยียบเศียรพญานาคให้จมลงไปในสระอย่างแรง จนมีคลื่นน้ำพุ่งขึ้นสู่อากาศ ประหนึ่งฝนตกจากพื้นเบื้องล่างขึ้นสู่ท้องฟ้า สามเณรก็เอาขวดรองน้ำที่ตกลงมาจนเต็มขวด โดยไม่ต้องลงจากอากาศไปตักน้ำตามคำท้าของพญานาค บรรดาท้าวมหาพรหมทั้งหลายเห็นอย่างนั้น ก็พร้อมกันเปล่งเสียงโมทนาสาธุการดังกึกก้องไปถึงสวรรค์ทุกชั้น พญานาคได้รับความอัปยศอดสูความโกรธจึงเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เพราะเรื่องนี้รู้ถึงไหนอายถึงนั่น เมื่อสามเณรคืนร่างเท่าเดิมเหาะกลับไปยังป่าหิมวัน พญานาคก็เหาะติดตามไปอย่างกระชั้นชิด แต่ก็นึกอัศจรรย์ใจ ที่ใช้ฤทธิ์เต็มที่แล้วก็ยังเหาะตามไม่ทันสามเณรได้เลย สามเณรเหาะกลับถึงกุฏิก่อน ถวายน้ำให้พระเถระฉันกับเนยใส อาการอาพาธก็อันตรธานไป พญานาคตามมาถึงกุฏิ แสดงความคารวะพระเถระแล้ว ก็ออกปากขอสามเณรไปฆ่าทิ้งเสีย ท่านจึงเทศนาธรรมอันถูกจริต ทำให้พญานาคสงบเย็นลงยอมเป็นเพื่อนกับสามเณรอรหันต์ ก่อนอำลากลับสระอโนดาต พญานาคให้สัจจะว่า ถ้าสามเณรต้องการน้ำเมื่อไหร่ ให้ส่งกระแสจิตบอก ตนจะเป็นฝ่ายนำมาให้เอง เป็นอันว่าข้อพิพาทกับพญานาคก็ยุติลงด้วยดี ครั้นอบรมสอนสั่งสามเณรครบสิบห้าวัน พระเถระได้นำสามเณรอรหันต์เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ณพระเชตวันมหาวิหาร แต่ขณะที่ไปถึงมีภิกษุบวชใหม่จำนวนหนึ่ง เห็นสามเณรน้อยน่าเอ็นดูเดินตรงมายังวิหาร ไม่ทราบว่าท่านสำเร็จธรรมวิเศษชั้นสูงสุดแล้ว บ้างก็พูดกระเซ้าเย้าแย่ บ้างก็เอามือลูบศีรษะเล่น พระบรมศาสดาทอดพระเนตรเห็น จึงทรงดำริว่า ภิกษุเหล่านี้ไม่รู้เลยว่า กำลังคะนองในสิ่งที่มิบังควร เปรียบเสมือนบุคคลที่เอามือจับคองูอันมีพิษร้ายแรงมากฉะนั้น จึงทรงมีพุทธประสงค์จะให้บรรดาภิกษุบวชใหม่เหล่านั้น ได้เห็นอิทธิฤทธิ์ของสามเณรอรหันต์ เห็นแล้วจะได้สังวรระวังว่า สิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร ทรงตรัสประชุมสามเณรทั้งหมดในพระวิหาร แล้วตรัสถามว่า พระองค์จะล้างพระหัตถ์ด้วยน้ำในสระอโนดาต จากน้ำในหม้อมหึมาทั้งแปดสิบหม้อ ที่นางวิสาขามหาอุบาสิกาถวายไว้ มีสามเณรรูปใดกระทำได้บ้าง บรรดาสามเณรปฏิเสธเทียรูป จนถึงลำดับของสามเณรอรหันต์ ซึ่งน้อมรับพุทธประสงค์ของพระบรมศาสดาแล้ว ก็แสดงอภินิหารโดยใช้นิ้วก้อยเพียงนิ้วเดียว เกี่ยวเชือกที่ผูกติดอยู่กับหม้อทั้งแปดสิบใบ แล้วเหาะไปทางอากาศถึงสระอโนดาตในพริบตาเดียว ฝ่ายพญานาคเห็นอย่างนั้นก็นึกอัศจรรย์ใจถามไปว่า ตนเคยให้สัจจะว่าจะเอาน้ำไปถวายให้ เหตุใดถึงยังเหาะมาตักน้ำด้วยตนเองอีกเล่า สามเณรตอบตามตรงว่า อาตมารับพุทธบัญชาจากพระบรมศาสดาให้มาตักน้ำในสระไปถวาย พญานาคก็เปิดทางให้ตักได้ตามสบาย เมื่อตักแล้วเสร็จ สามเณรอรหันต์ก็ใช้กำลังฤทธิ์ เหาะมาทางอากาศคืนสู่พระเชตวันมหาวิหาร พร้อมทั้งหม้อน้ำขนาดใหญ่ทั้งแปดสิบหม้อ ซึ่งแต่ละใบมีน้ำอยู่เต็มเปี่ยม แต่น้ำไม่ได้กระชอกออกมาแม้แต่หยดเดียว บรรดาภิกษุบวชใหม่และสามเณรทั้งหลายที่เคยหยอกล้อสามเณรอรหันต์ ต่างตกตะลึงพึงเพลิด และเกิดความเลื่อมใสจุลสุมนะสามเณรไปตามๆกัน ต่างสรรเสริญสามเณรอรหันต์ด้วยคำพูดอันไพเราะอาทิเช่น สุมนะ สามเณรมีความงดงามประหนึ่งพญาหงส์ ที่ถลาลมอยู่กลางอากาศฉะนั้น เมื่ออิทธิฤทธิ์ของสามเณรอรหันต์เป็นที่ปรากฏไปทั่ว พระบรมศาสดาจึงทรงประทานการอุปสมบทให้ เป็นการอุปสมบทโดยเป็นทายาทในทางธรรม เช่นเดียวกับที่เคยอุปสมบทให้โสปากะสามเณรมาแล้ว สมัยพุทธกาลถือว่า จุลสุมนะสามเณรเป็นหนึ่งในเจ็ดสามเณร ที่พระพุทธองค์ทรงประทานการบวชให้ด้วยพระองค์เอง อย่างไรก็ดีถึงแม้จุลสุมนะสามเณรอรหันต์ จะบรรลุถึงการมีอภิญญาทั้งหกประการ คือการมีฤทธิ์เป็นมหัศจรรย์ การอ่านใจผู้อื่นได้เหมือนเปิดหนังสืออ่าน การรู้อดีตชาติที่ผ่านมาเป็นพันเป็นหมื่นชาติ การมีหูทิพย์ได้ยินสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจได้ยิน การมีตาทิพย์มองเห็นในสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น แต่เมื่อท่านบรรลุอภิญญาข้อที่หก คืออาสวัคยญาณ อันเป็นอภิญญาที่สามารถกำจัดกิเลสออกไปจากจิตใจได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยสิ้นเชิงแล้ว อภิญญาทั้งห้าข้อแรกนั้น ท่านทำประหนึ่งของใช้เบ็ดเตล็ดในย่ามไม่หยิบฉวยออกมาใช้ แต่ถ้าถึงวาระอันเหมาะสมที่ต้องใช้ ท่านก็สามารถนำออกมาใช้ได้ตามวาระอันควร จุลสุมนะสามเณรอรหันต์ เมื่อเติบโตเป็นพระสุมนะอรหันต์เถระเจ้าแล้ว ท่านได้ชื่อว่าเป็นพระเถระที่ช่วยพระผู้มีพระภาคเจ้าเผยแพร่พระศาสนาได้อย่างดีเยี่ยม โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากใดๆทั้งสิ้น ตราบกระทั่งท่านถึงการที่ต้องละสังขารอันไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา ท่านก็ละสังขารเข้าสู่พระนิพพานอันบรมสุข อย่างเที่ยงแท้ถาวรตลอดกาลนิรันดร เหลือไว้เพียงสังฆประวัติอันน่าสรรเสริญ มาตราบเท่าทุกวันนี้